รายการค้าวันที่ 31 มกรานะคะ จะเป็นรายการปรับปรุงบัญชีนะคะ เป็นรายการปรับปรุงและปิดบัญชีนะคะ รายการที่ 1 ค่ะ สั่งคำนวณค่าเสื่อมราคาสินทรัพย์นะคะ เราไปที่ระบบสินทรัพย์และค่าเสื่อมราคานะคะ กด Workflow ค่ะ สั่งคำนวณค่าเสื่อมราคานะคะ 0158 นะคะ คือเราก็สั่งตั้งแต่เดือน สั่งคำนวณเดือนหนึ่งนะคะ กดโอเคค่ะ ระบบก็จะคำนวณผลให้แล้วนะคะ เราลองมาดูที่ระบบคำนวณนะคะ เข้าไปที่ปรับปรุงรายการค่าเสื่อมที่ได้จากการคำนวณนะคะ กดโอเคค่ะ ตรงนี้นะคะ เราลองกดเข้าไปดูนะ กดแก้ไขค่ะ ระบบก็จะคำนวณอะไรมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะไปดูที่บัญชีแยกประเภทนะคะ กด Workflow ค่ะ บัญชีปรับปรุงรายการสิ้นงวดนะคะ ใส่จุด Enter ค่ะ เป็นสมุดรายวันทั่วไปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ระบบรันมาให้นะคะ ก็เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ